คุณแสวงค่ะจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณแสวงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับท่านสองครับ
เชิญครับถามว่า
ค้ำประกันออมสินนะครับผม
คุณคุณมีอาชีพอะไรครับ
อ๋อตอนนี้ผมปลดเกษียณมาแล้วครับผม
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะถามตอนนั้นน่ะ
ตอนที่ค้ำอะค่ะ
ตอนนั้นทำกทมอยู่ครับผม
เออ กทม
อ๋อ
ก็ตอนนั้นนะกทมก็ต้องการหาสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่ข้าราชการกทมก็ไปจูงมือออมสินมาออมสินบอกเออเราจะปล่อยกู้ให้กับข้าราชการกทมเนื่องจากว่าข้าราชการทมมีเงินเดือนประจำเพราะงั้นเราจะลด
ครับผม
อืม
ดอกเบี้ยให้คุณปกติเราให้คนอื่นสี่บาทเราให้กทมสามบาทห้าสิบเพราะงั้นคุณได้ห้าสิบตังค์ส่วนลดเอาเลยทีนี้เอาเลยปั๊บกู้ปั๊บกู้ปั๊บเอาเพื่อนมาค้ำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ครับรวมกันสามคนนะครับผม
เออและผลที่ปัญหาที่ตามมาคือ
คือว่าผมผมปลดเกษียณแล้วนะผมจ่ายหมดแล้วตอนนี้อีกคนนึงจ่ายไม่หมดนะครับผมตอนนี้เขา
อืม
เขายังจ่ายไหมหรือว่าเขาไม่จ่ายแล้ว
เขาจ่ายแต่น้อยมากครับคือเขาออมเขาว่าเนี่ยเขาออมหนี้ครับผม
อ่าทีนี้เขายังจ่ายแต่จ่ายน้อยทีนี้ทางธนาคารตามผู้ค้ำไหมตอนเนี้ย
เขาไม่ตามอะครับแต่เขาล็อกบ้านผมไว้อะผมซื้อ
ใครล็อกอ่ะ
ร่วมกันสองคนนะฮะ
อ๋อหมายถึงเขาฟ้องแล้วเหรอ
ครับผม
ธนาคารฟ้องแล้ว
ครับผม
ยึดอายัดห้ามยักย้ายถ่ายโอนแล้วใช่ไหม
ครับผม
เป็นบังคับคดีมาปิดล็อกแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้เขาให้เลื่อนไปเขายังไม่น่านะฮะเขาให้เลื่อนไป ทำสัญญาทุกปีครับผม
อืมยังไงคะมันเป็นรูปแบบยังไงพี่หนอม
ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้คำว่าปิดล็อกในใครมาปิด
ปิดหมายแล้วหรือว่าไง
บริษัทที่เขาสถานที่เขาไปไปไปร้องอะครับไปทางออมสินไปแจ้งอะครับผม
คุณต้องเข้าใจแล้วคุณแสวงนะใครอะแจ้ง
อื ม
ครับผม
เป็นเป็นหมายบังคับคดีหรือเปล่าครับที่ปิดข้อความที่บ้านคุณอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่สุดเขาก็ต้องเอาเอาเอาทรัพย์ของคุณไปขายทอดตลาดใช่หรือเปล่าครับ
โครงการจะเป็นอย่างนั้นครับผม
อ่าคุณก็ไม่ต้องเขียนโครงการละครับเขาทำได้เลยครับ
อืม
เอ่อทีนี้
ไม่ใช่แล้วผมจะมีหนทางที่ว่าจะจะนั่นนะฮะจะไปเปิดล็อกได้ไหมผมจะ
คุณเขาเขาฟ้องจริงๆเนี่ยจริงๆเขาฟ้องคุณก่อนแล้วแล้วคุณไม่ได้ไปขึ้นศาลเหรอครับ
อ๋อตอนนั้นไม่ได้ไปขึ้นนะครับผมเพราะเพราะเพราะ
อืม
ผมไม่ทราบอะไรเลยไงฮะแล้วแต่ผมไปติดต่อทาง
อืม อยู่ๆก็มีหมายศาลมีอยู่ๆก็มีคำบังคับคดีมาปิดที่บ้านใช่ไหมเขาจะขายทอดตลาดใช่หรือเปล่าครับ
ออมสินนะ ครับ ครับแล้วก็ให้รีบไปคุยกับทางออมสินนะฮะ
อืม
อ่า
แล้วผมก็ไป
คุณอยู่คุณคุณอยู่เขตไหนคุณแสวง
ธนบุรีครับผมเขตบางแคครับ
ทน
เขตบางแค
ครับผม
ศาลศาลเขาศาลไหนที่เขาฟ้องศาลไหนอะตอนที่เขาฟ้อง
เขาบอกไปสมุทรปราการนู่นนะฮะไอ้สสมุทรสาครและสมุทรปราการนะครับผม
อื
อ๋อ
ม
โอ้โอ้คุณไปที่นี่หน่อยก็ได้คุณคุณแสวงคุณเอาเอกสาร
ค่ะ
ครับผม
ที่คุณว่านะที่คุณว่าเนี่ยนะ คุณ
ครับผม
เดี๋ยวนะเพราะผมไม่รู้ว่ามันคุณพูดไม่ชัดนะผมไม่รู้ว่ายังไงนะไม่เห็นเอกสารคุณนะ แต่คุณต้องรู้นะถ้าว่าเขาฟ้องแล้วคุณไม่ได้ไปขึ้นศาลก็ก็บังคับคดีบังคับคดีก็ปิดหมายยึดทรัพย์จริงๆคุณต้องติดต่อไปตามหมายที่เขาเขียนไว้ไงยักอ้ามยักย้าย
ว่าเขาระบุยังไง อืม อืม
ครับ
ถ่ายโอนนะติดต่อบังคับคดี คุณติดต่อบังคับคดีเลยครับว่าเขาจะขายทรัพย์คุณเมื่อไหร่
ตอนนี้
คุณไปติดต่อตรงนั้น
อ๋อตอนนี้ตอนนี้เขายุยุติไปก่อนแล้วครับไปธนาคารเขาบอกเขายังไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นคุณในฐานะคนค้ำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งถ้างั้นคน
ทางนี้เขายุติไม่ให้ฟ้องฮะ
อืม
ค้ำกับเพื่อนอีกคนก็รีบติดต่อธนาคารครับถ้าเขายังไม่ขายเนี่ยนะ
ค่ะ
รีบติดต่อธนาคารครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาขายครับ
คือผม ขอโทษนะครับผมจะหาแบบเอา เอาอะไรไป นั่นล็อกได้เพราะว่าเขาผ่อนน้อยเดี๋ยวผมกลัวผมจะเสียชีวิตซะก่อนอ่ะ
หมายถึงว่าวิธี
หมายถึงไงหมายถึงไง
วิธียังไงคะคุณพี่
ตอนนี้ผมผมอายุเยอะแล้วไงตอนนี้บ้านยังโดนล็อกอยู่อะครับผม
หมายถึง
ยังโดนล็อก
ผมไม่เข้าใจว่าเขามาล็อกได้ยังไงด้วยอำนาจอะไรนี่แหละปัญหาที่ไม่เห็นเอกสารคุณนี่แหละ
คือ คือ เอ่อคำว่าล็อกบ้านนี่
เอ
แล้ว
หมายถึงว่ายังไงคะคุณพี่
อ คุณแสวงครับคุณคุณคุณโทรไปหาอัยการดีกว่าครับได้ไหม
แล้วแล้ว
อืม
เพราะว่าเอกสารคุณผมไม่เห็นเอกสารคุณอ่ะคุณมีวิธีการส่งเอกสารให้ผมดูได้ไหม
เดี๋ยวผมจะให้ให้ลูกลองลองทำดูนะครับผม
ผมไม่เคยเจอเรื่องของ ผมไม่เคยเจอนะผมผมไม่เคยเจอว่ามีคนมาล็อกประตูแล้วเข้าบ้านไม่ได้เลยเหรอครับหรือยังไงหรือออก
ไม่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 เหมือนหมายถึงว่าล็อกล็อกคือซื้อขายไม่ได้โอนไม่ได้ครับผม
อ๋อ เขาก็ห้ามยักย้ายถ่ายโอนเขาปิดหมายบังคับคดีเพื่อขายทอดตลาดไงครับแล้วตอนนี้เขายังไม่ขายให้ติดต่อออมสินถ้าคุณเอาเงินไปชำระออมสินแทนผู้กู้อ่าเขาก็ยังเขาก็ยังไม่เอาบ้านไปขายไงครับนั่นแหละคือวิธีการคุณก็ต้องคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนค้ำอ่ะ
อืม
เพราะเขาฟ้องทั้งคู่ฟ้องทั้งคู่ใช่ทีนี้คุณคุณไม่รู้เลยว่าเขาฟ้องให้คุณจ่ายเท่าไหร่คุณไม่รู้ใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้ขึ้นศาลใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับผม
เออคุณต้องได้คำพิพากษามาก่อนว่าสองคนค้ำที่เขาเขาฟ้องเนี่ยนะ ทีนี้เขาคุณจะต้องรับผิดชอบเท่าไหร่ทั้งสองคนน่ะต้องร่วมกันรับผิดชอบคนละเท่าไหร่คุณต้องได้คำพิพากษามาก่อนครับ
ครับ ทีนี้คนคนอื่นเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ยึดอะไรเลยแต่เขามายึดผมคนเดียวนะครับผม
อ๋อเขาคนอื่นไม่มีแหละเขาคนไหนมีเขาก็ยึดคนนั้นก่อนนะครับ
อืมค่ะ คุณพี่แสวงมีบ้าน
อ๋อ
ใช
เนี่ยคะ
ไม่
่คุณมีเขาก็ต้องยึดจากคุณคุณแสวงคุณฟังผมนะไม่พูดแล้วนะ
อืม
ครับผมครับครับครับ
อืม
เขาใครคนคุณเป็นคนค้ำเท่ากับว่าเมื่อเขาคนกู้ไม่จ่ายคนค้ำก็ต้องจ่ายทีนี้ก็จะค้ำกี่คนแล้วแต่แหละนะครับเขาเอาจากคนใดคนหนึ่งก็ได้
ครับผม
นะครับอีกคนอื่นไม่มีเขาก็มาจากคุณทีนี้พอเอามาเอากับคุณเสร็จปั๊บคุณก็ต้องถ้าคุณไม่อยากให้เขายึดบ้านคุณก็ต้องไปจ่ายหนี้แทนเมื่อจ่ายเสร็จปั๊บคุณก็ต้องไปฟ้องไล่เบี้ยเอากับคนที่กู้ที่คุณค้ำมาแหละทีนี้นี่คือสิทธิ์ของคุณต่อไป
อืม
ครับผม
คุณจะไม่รู้ไม่ได้นะคุณเป็นอดีตข้าราชการกทมนะคุณต้องรู้นะ
อืม ใช่ค่ะ
มันเป็นสิทธิของคุณที่คุณจะต้องหนึ่งต้องรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้แทนคนกู้ที่เขาไม่จ่าย
อืม
อีกคนหนึ่งเขาเขาจ่ายไหมอีกคนหนึ่งอ่ะเขาจ่ายป่ะครับ
ครับผมอันนี้ เขาจ่ายจะน้อยมากนะครับเดือนหนึ่งมันจ่าย
ไม่มันมีสองคนน่ะมีสามคนน่ะสามคนกู้ทั้งสามใช่ไหม
สาม สามคน
อีกสองคนอีกคนหนึ่งจ่ายไหมหรือว่ายังค้างอยู่เหมือนกัน
อีกคนนึงเขาผ่อนจะหมดอยู่แล้วเขาจ่ายทุกเดือนฮะมันเหลือคนเดียวเนี่ยแหละครับผม
อ่าอีกคนหนึ่งไม่มีปัญหาใช่หนึ่งคุณไปเอาคำไปคัดคำพิพากษามาก่อนในคดีที่คุณถูกฟ้องอ่ะซึ่งเลขคดีมันจะอยู่ที่หนังสือที่เขามาปิดหมายนั่นแหละครับคุณไปขอคัดก่อนครับใช่ครับคุณโทรไป
ครับ
ไปพบอัยการก่อนนะใกล้ที่สุดคุณอยู่บางแคไปอัยการศาลจังหวัดตลิ่งชันน่ะ
อะไรครับผม
เออศาลจังหวัดตลิ่งชันน่ะใช่ใช่อยู่ใกล้สาย
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับผม
อืม
หนึ่งอ่ะไปตรงนี้ก่อนไปไปพบไปอัยการคุ้มครองสิทธิ์เขาช่วยดูให้หน่อยว่าขอคัด
อืม
นะเอาไอ้นั้นแหละที่เขาปิดหมายคุณอ่ะมันมีเลขคดีอยู่นะ
ครับผม
ใช่ครับหรืออีกทางหนึ่งพอไปถึงตลิ่งชันแล้วแวะเข้ามาอีกนิดหนึ่งบางขุนนนท์บังคับคดีอยู่ตรงนั้น
ค่ะกรมบังคับคดีใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมเอาละคุณต้องรู้แล้วนาทีนี้สวัสดีครับ
อืม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม